3 กลุ่มเปราะบางได้รับเงินในเดือนมกราคม 69 ไวขึ้นกว่าเดิม สูงสุดคนละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ได้รับวันไหนและใครอยู่กลุ่มเปราะบางกันบ้างนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 4 มกราคม ปี 2569 ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปนี้มาอัปเดตแจ้งเตือนให้สำหรับตารางเงินเข้า 3 กลุ่มเปราะบางในเดือนมกราคม 69 นะคะ ซึ่งบุ๋มดูปฏิทินแล้วนะคะ ก็จะได้รับเงินไวขึ้นค่ะ แต่ก่อนไปรับชมใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์บุ๋มฝากกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะได้แก่เด็กแรกเกิดถึง 6 ปี ผู้สูงอายุและผู้พิการนั่นเองค่ะทุกคน ก็จะได้รับเงินไวขึ้นจริง ๆนะคะ ในเดือนมกราคม 69 ก็คือ 9 มกราคมนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าวันที่ 10 ตรงกับวันเสาร์นะคะ แล้วก็เป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยค่ะทุกคน กรมบัญชีกลางก็เลื่อนมาออกให้ก่อนก็คือ 9 มกราคม 69 นั่นเองนะคะ ซึ่งกลุ่มแรกนะคะนั่นก็คือเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีค่ะทุกคนสำหรับพ่อแม่พี่ป้าน้าอาคนไหนนะคะ ที่คลอดลูกแล้วนะคะ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เอาไว้แล้วเนี่ยเตรียมรับเงินกันได้เลยนะคะ คนละ 600 บาทนะคะ จนถึง 6 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนลูกบ้านไหนนะคะ ที่เดือนนี้ก็คือครบ 6 ขวบแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้รับเงินนะ และลูกบ้านไหนที่จะครบ 6 ขวบในเดือนหน้าก็จะได้รับเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายค่ะ ต่อมานะคะนั่นก็คือผู้พิการค่ะ ผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปรับ 800 บาทนะคะ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีรับ 1,000 บาทค่ะทุกคน ส่วนใครนะคะที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็รับเพิ่มกันอีก 200 บาทนั่นเองนะ กลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ 60 ปีขึ้นไปที่ไปลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพเอาไว้แล้วนะคะ ก็จะได้รับตามอายุเบี้ยขั้นบันไดเลยนะคะ 600 ถึง 1,000 บาทนั่นเองค่ะทุกคน เข้าบัญชีพร้อมเพย์หรือบัญชีที่ผู้ดูแลยื่นขอรับเงินเอาไว้นั่นเองนะคะสำหรับพี่ป้านาคนไหนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงนะคะ หรือว่าให้บุ๋มตามข่าวเรื่องไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ